ເອີ ເຈີ
ໃຫ້ກິນເບະຢ່າເບິ່ງ.
ເຈົ້າເຮົາ
ພໍບໍ່? ເອົາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ ສີມັນຕ່າງກັນໄດ໋.
ເກືອບຕົກ. ຕັ້ມ ເອົາເກີບມາເຊື່ອແດ່.
ມັນມີກອບ ມັນມາໃຫ້ກອບ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ໃນຍາມສວາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເດີນທາງເມືອບ້ານເກົ່າ ຫຼືວ່າເມືອນາຫາງນ້ອຍພຸ້ນລະ ເມືອກັບລູກຊາຍ ແລະກະເມຍ ຂີ່ລົດຈັກເມືອພີ່ນ້ອງ. ເມືອຄືນໜຶ່ງນະ ເມືອຢ້ຽມຢາມພໍ່ແດ່ ແລ້ວກະແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າເອົາຂອງຝາກເມືອໃຫ້ແມ່ເຖົ້າແດ່ ແລ້ວກະພໍ່ແດ່ ມີສົ້ມໝູ ແລ້ວກະມີໄກ່ຂວາເນາະ ໄກ່ຂວາທີ່ເຮົາໄດ້ນັ້ນແຫຼະໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກະມີໄກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາເມືອຕ້ອນເຂົາ. ນີ້ລູກຊາຍ ມື້ນະ ພາລູກຊາຍເມືອບ້ານເດ້ ຈົ່ມຢູ່ມືຢູ່ແຕ່ມື້ເລີລະ ຂຽວຢູ່ມືຢູ່ ເພາະວ່າເພິ່ນເກີດຢູ່ພຸ້ນນະ ເກີດຢູ່ນາຫາງນ້ອຍ ກໍເລີຍຄິດຮອດບ້ານ ພາເມືອພຸ້ນ. ໄປ ເດີນທາງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ບ້ານນາຫາງນ້ອຍນີ້ກໍຊິໃຊ້ເວລາເດີນທາງຢູ່ປະມານຊົ່ວໂມງປາຍນະ ຮອດ. ມື້ນີ້ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢ້ານແຕ່ຝົນຕົກຫ້ຳທາງນັ້ນນະ. ຝົນຕົກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້ານີ້ຫາກໍເລີ່ມຢຸດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍັງກໍຍິບຍັບຍິບຍັບຢູ່ນີ້ກະ. ນ້ຳເຊບໍ່ຫຼາຍ. ດຽວແວະດົງເຫັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງຈັກໜ້ອຍ ຍັງເດີນທາງຕໍ່ນະ.
แวะซื้อเครื่องซื้อของ จักหน่อยจั่งเดินทางกลับบ้าน
ยับ ยับ ยับไปสุดนั่นเด้อ ให้รถใหญ่เพิ่นออก
ฝนตกปื้นตลาด ได้เท่านี้ หมดหลายเลยบัด
แสนปลาย
ทั้งผักทั้งปลา ซื้อเท่านี้เลยพี่น้อง ซื้อบ่หลาย
งบน้อย
<laughs> งบน้อย
เยอะซื้อหลายแล้วงบมัน
เบรกมันบ่อยู่ มันหนัก ไหลหลุดๆ ไปแล้วอะ ไวสิขับรถซะว่าขับไว แล่นรถเนาะ 60 ทางมาฮอดเมืองอาสาพร โอ้ พอดีเป็นขี้ตมเลย รถพอรถ ห้อยบ่มี เสียวล้มมา พอดีทางมื่น ฝนตกก็ได้ ไปไวบ่ได้เลย พาสองแม่ลูกหมกขี้ตม ฮอดบ้านนาหางน้อยแล้วพี่น้อง ทางปูยางก็ปูได้ส่ำนี้ละ ชุดนี้ เข้าลานเลยใหญ่นะ มี เอา เดินทางมาฮอดเฮือน อันนี้คือบ้านเกิดของเฮา และก็เฮือนเฮา เฮือนบ้านนาหางน้อย ได้
ไปมา
เอ้า สิเลย มาแล้ว
ไม่ได้มา
เอ้า เพื่อจะอยู่เฝ้าอยู่พุ้น
อยู่กับป้าแหละ กับป้าพ่อ มาก่อน
อ้ายกกเฮาอีก นำเด้ ปั่นกัน สองห่อ
อะไรพอได้ซะ
มาฮอดกะมีครบซ้ำ แม่เฒ่าอยู่เฮือนนี่กะเพิ่นไปนา ถือว่าเพิ่นยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง เป็นแนวใด เห็นนอนเอาล่องเอาลอยอยู่
นอนพอดีน้อยแล้วนะ
อยู่นำลูกนำหลาน นี่ก็เป็นน้องแม่เฒ่านะ ผู้นี้ก็ได้ เขาไปนาหมด
ยังอีกช่อน
เออ
โอ้ยสบายเลย
เพราะมันเป็นเวียกอีช่อน
เดินทาง เดินทางเอานาพอแล้วมันนี่ ไปก่อน มาเอานาเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวงามขนาดเลยสิ โอ้ คักคัก ถือว่าข้าวงามขนาดปีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เพลงกันจิตเลย ขี้ตม ย้อนกะขี้ตมยามนี่ เออ ปลาก็เป็นแต่มีหลายอยู่เด้ น้ำติงนั่นนะ ยามปลาลงจังกลับมาอีกพี่น้อง ปลาลงจังมาถ่ายอีก ปลามันยามมันลงหนูหลายขนาดนะแถมนะ ส่วนหลายนี่จะเป็นปลาเข็ง ปลาค่อน้อยหลายนะ แต่ว่ามามื้อนี้ เดี๋ยวสิเบิ่ง ถามป้าว่า ป้าว่าเฒ่าอ้อนะ จะเอาเฒ่ามาลาบกินง่ายมื้อนี้ ยึกเข้าละ มาฮอดนะ พอดีเทงมาฮอดที่ นี่มาฮอด นี่ลุงเพิ่นเลี้ยงกบป่าไว้ โอ้ พอดี เอ้ย เหยื่อเต็มเลย นี่คือกบ มันกบนาเนาะ อันนี้เนาะ นี่คือกบอันนั้น กบพันธุ์ที่หน้ามันจะสั้นๆ
อันนี้ไปแวะเอาก็ย่าลูกค่อยนะป้าเพิ่นมาเห็นแล้วป้าเพิ่นเอามานอนที่โน่แล้ว ยันเวเอาโทษบ่เออ เจอ
ตำหมดกล้อง
จะเป็นอะไรในกระตุกนะ เป็นอะไรในกระตุก
มา คบกันแล้วบัดนี้จักสิเฮ็ดภารกิจหยังบ่จักนะ มาได้ หาได้เลิกกิน
เท่า
เท่ามีอยู่บ่
จักมีหรือวะอยู่บุ้งคนนี้
เออไปได้มีก็ไปเอานะ
มันเลิกเลย
เลยมา
เลิกลงแล้ว เยอะแล้วนะ
คือเลขคือกูไปซื้อ
ฮะ ปิ้งให้มันแซ่บได้ปิ้งมีแซ่บแล้วโทษผู้ปิ้งได้
ไม่ได้
ปลาเผาดิเป็นยังไง มีพันกระปุน คือจะได้โพแล้วไม่ยักนี่ <laughs> มีพากันไปทั้งเลยแล้ว ผู้สาวขี้อายพี่น้อง
ว้าวมาเลย
ฮะว้าวมาแล้ว
บอกว่าจะง้อยายโง่
นั่นน่ะแหละนั่นสิโอ้ยงูนะฟองล่ม
มันไหม้แล้วบ่
ปลาเผามันนี่พี่น้องพันกระปุนนำมีลาบเท่านะเดี๋ยวเฮาสิไปเอาเท่า
โอ้ไหม้แล้ว
เนี่ยข้าวเดียวเท่านั้นนะ ไฟมันแห้ง เชื่อเกลือน้อยพวกมันติด มีเอาเกลือมาโหยสิ ติด
อืม เอ้ย เกือบตก
คุณจะเดินนะ
ไปเอาเท่าก่อนพี่น้อง เอาเท่ามาลาบกินง่ายไหม มีบ่มีมาดีไหม เป็นแล้วบ่
ยังไหม จะได้อยู่ในสูตรมีอยู่ไหม
ท่านได้เป็นบ่ เออ ได้หอยได้มาดิไม้เชื่อคักแล้วลาบเท่านะ คือว่าเฮาว่าปีนี้นี่เท่ายังมีอ้อพี่น้องยังมีอ้อหลาย มันหักก็เริ่มเยอะอ้อนะหักก็เริ่มอ้อตื้นๆอยู่ชิเลอร์ชะบอนเอา เด้เริ่มอ้อแล้ว ลองเอามึงดู เด้ มันหากะเริ่มออกตามแคม ปดเชโมกก็ดี เด้ พอได้กินอยู่ดอก
ได้ยัง
มีได้หลายก็พอได้กินนะ พอละ มานาฮังน้อยแต่ละเที่ยวนี่ต้องได้กินได้ละเฒ่า เป็นอาหารที่ว่าธรรมชาติ เป็นอาหารบ้านๆ พี่น้อง แต่ว่าแซ่บ โดยเฉพาะผู้มักกินเด้อ เฮามักกิน ได้ปลาต้มเชื่อนำ แล้วก็มะแหงเชื่อ มะลินไม้เชื่อนำ คักขนาดนี้ เอามุงนี่บาดนี้ อยู่หนองผักเกษตร
จูบว่าเป็นเงินเรื่อยเลย
ปีตั้งเก้านี่มันออกตามห้วยอันนี้นะ เฒ่านะ แต่ปีนี้น่าจะยังบ่ทันออกนะ นี่มันมาออกอยู่ตะหนองเพียก่อนปีนี้ มา เอามาเชื่อ ก็ได้
ปันหนึ่ง
ปันหนึ่ง
เลข
ปันสอง เออ เป็นจุดออกสีขาวๆ เนาะ เฒ่าน้ำใส มา
ไอ้บ่
พอบ่ เอาอีกหน่อยนึง ดิ สีมันต่างกันได้ไหม ตัวหนึ่งเขียว ตัวหนึ่งขาว เอาอีกก่อนสักหน่อยจังมื้อนะ นี่พอซ้ำนี่พี่น้อง เฒ่าใหม่ เฒ่าใหม่เนี่ยสีมันจะออกขาวๆ พอกินอยู่ดอกซ้ำนี่กะ มาแห้งเยอะ มันเป็นนั่นก็ไปทันละ <laughs> ได้พอเป็นพิธีมาแห้งกะบ่มี เป็นนำบ่ทัน ตำให้เพิ่นนะ เอา มาแห้งนะ ได้น้อยหนึ่ง พอเป็นพิธี ฮะ
คนละถ่ายคลิป คนละถ่ายคลิป
ไปเดินต้มไปเลยจ้ะ เออ
เลยเป็นคลิปแล้ว
นี่ ยาดอกอะ ได้เลยชื่อ โอ้ ละไม้ต้ม เดี๋ยวเฮอหมู่เฮ็ดได้กิน มาท้ากินได้มื้อนี้ <laughs> น้ำต้มโละก็มีปลา ปลาดุก ปลาค่อ ต้มซื่อน้ำซุปเฒ่านะ ที่มันโน่นะ ปรุงแล้ว แล้วก็แจ่วก็แม่บ้านจี้ให้เรียบร้อย ตำให้แล้ว หม้อฟดละ จะคับแคบได้สักหน้อยอยู่นี่ บ่ได้กิน เอา ปรุงลง ได้เลิงแล้วพี่น้อง น้ำฮ้อนมาเทาะใช่เลย
เอาหัวนะค่ะ แล้วมีผู้เอาอีกนี่นะ ตอนนี้ยังบ่มีคนเอาซื่อๆ
ใช่เลย
เอาแต่ มัน
โอ้ มันแห้งเลย
ตั้งแต่สุกใช่ไหม บ่แห้ง รุ่นไหม
มา บ่ ใส่น้ำฮ้อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อน ฮ้อนเอาเลยเด้อ เชื่ออยู่บ่
ล้นน้ำ
เอาเลยเนาะ เชื่อหมดเลย โอเค
ล้น
เชื่อบัดนี้มาแห้ง ชิมแซ่บบ่ เติมมะนาวลงไป ส้มได้สักหน่อย ปลากระตำเชื่อ ปลาดุก ปลาคออย่างดีเลย โอ้โห มันแซ่บเลย
น้ำตาลได้มึงเอาไว้ชิเลย นะ ชิเลยน้ำตาลนะ นี่แหละ พูดนี่ชิเลยน้ำตาลนะ ไหนน่าเจียบมากินนะ เจียบสีส้ม
ปลาโคได้บัด น้ำปรุง จางเค็ม น้ำปลาเชื่อจังหน่อย มีน้ำปลาครับ
มีแล้ว
น้ำปลาก็เกลือนะ เสือมันจางๆ หน่อยนึง มาแล้ว โอ้
เอามาได้ด่าหมูนะ ยังมันไว้แล้ว
หอยมาแต่เลย
หน่อย
โอ้ตัวก็ได้ซื้อมาโทรมาซื้อนะ
ชิมดูเลย
กูชิมป่ะ
เออ
กูชิมให้ป่ะ
อ๋อชิมมันแซ่บมันแซ่บ
เฮ้ยมันรู้จักแซ่บนะ
กินได้เลยมึง
ยังดันเฮาปะ ซีมก็พี่น้อง
ซีได้ไหมมัน
ชิมเลย
ชิมเนี่ย
โอ้ชิมเลยคนนะเดี๋ยวเดิน
มันคือเป็นจังซี่
สุดยอดเลย เฮ็ดแก้วพันกระบุนบ่นี่ แล้วเพิ่นมีคุณนี่เอ้ย
เนี่ยท่านได้ซื้อเพิ่น
เอา
ก็ยังไม่ได้ซื้อพี่เลย
หวานขนาด
โอ้ย
โคจิโร่บัดนี้
เอาที่เรียกว่าผักกาด
อ๋อพี่เจ้าตักตีหมู
มามามา ครอบครัวใหญ่พี่น้องมานี่
เอาไปกองหลับเท่านะ
มี ขนมจีนพัน
จี้จี้
เฮ็ดน้ำจิ้ม
ซอ
มีลาบเทาแล้วก็ปลาเผานะ
เอ็ดคลิป
มี แม่เฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ป้าลุงหลายคน
มาไปสู้จนดอก
ป้านี่จ้ะเอ้ยนี่ ลูกหลานแต่หลานผู้นึงยังบ่ทันมาฮอด กำลังมา
ก็เลยเลยยังค้ำพูดนั้น
ยันมืดพุ่นละพุ่นนะ
รถตะโอดซ้ำจังมันฮอดรถกูแค่บ่ส่งห้องเลย
เอามาพี่น้องกินข้าวนำกันข้าวทิ้ง หลายคนกินข้าวทิ้งกันแซ่บๆ กินหลายคนแซ่บนะ
ปลา
ปลาเอาเข้ามาที่
นั่นยังห่างอยู่
ยังมีกายมันก็ดี
เออไป
ยังเอาหื้อแข็งนึกเอาหื้อมันทั้งสองนะ
มัด
ยังเข้าได้ยังอีเต้ตั้ม
หลับเท่าพี่น้อง
ยังมา
จะดีแข็งขาจัง
เอา ข้าวนี่ก่อน
มามามากินข้าวพี่
เอาเอา
เอาคอมเดี๋ยว
เอาพอเอาเดินหน้าตาเด้อ
ยังเฮาบังห้ามเพิ่นไปนั่งเทิงพุ่นลูก
โบ
อยู่ลุมนะบ้างเดี๋ยวจะยื้อป่านถึงนะ
มีถึง
แม่จะเฮอลุงมึงนะหนังหันนะ
เจ้าป่าเขาถ้วยเดียว
แหมมึงเลยจ้า
เกี่ยวปลาไม่เคยอยู่
จอน้ำเขานะ
แซ่บไหมแซ่บข้าวนะ
แซ่บ
เอาที่รอคุณเสื้อคุณ
กินง่าย
การบ่ กินข้าวก็เลยทาการจ้ะ จะไปกินเพื่อ กินข้าวอิ่มเลยกิน
มันเมื่อ
เนื้อเหมือนแล้วก็ย่า
มีแก้วนะ พวกซื้อมากันแล้ว
หมดนะ
บางหันมากินเลยปนังกินแต่ ว่าพอ
แวะเอาโบงนี่เด้อ เอาโบงมานี่เด้อ
โบงโบง
อะไร
สามสี่ขั้น
มีแค่นึงฮะ
แซ่บแล้วข้าวนะ พอดีชมจำนี้นะ
หักไปเถอะ
ตายบาดเดียว ว่าเห็นแล้วก็เอาสิเลยอันไปจะได้บง
เออมึงมันเออเจอ
ให้กินเบะอย่าเบิ่ง
เจ้าเขา
กับข้าวใหญ่
ครับนิ้วได้เดี๋ยวนี้
อย่าแล้วว่า ปกติ
ไปข้างร้านเลยบ่
แต่ข้างมันเยอะพวกนี้
เนี่ยมันร้อยละยำละใหญ่ได้
กินข้าวบ่ปกอง
มาเด้อตูเด้อกินข้าวเด้อ
นี่ตาสุดยาก
ไม่
เยอะเช่นจะชุดมากโอ้จะมากิน
ไม่เห็นเยอะแล้ว
เอารู้ไหม
เอาเด้อ
ไม่
เริ่มใหม่
เนาะ
เอาแต่ป้ากูแล้ว
กินไหม
กูไม่ลืมนะกูกินแล้วนี่นะ กินจ้มอื้อนี่นะ
เจ้าหลังเฮาที่เข้าเว้น
กินหนังมากกว่าเข้มปลากันอย่างนี้
โอ้ยังไปกินนั่งมาได้
มันละบอกกลางนะ
เดี๋ยวเอาตัว
โอ้ยหวานเออ
จับห่างห่างมาแบบไปพูนโฮเพ้อนี้ เบ้อได้เลย
เราเยอะหนังมันอ่อน ตัวลอกหนัง
ตัวลอกหนัง
เดี๋ยวเอาตัวลอกหนังนะมาพี่ เออ
ตัวหลงหนังมาพี่ เด็กเต็ก
อย่างนี้เลยตัววิลอกหนังนะ
ว่าบ่ตัวที่ตัวเด่น
เอามาเอาโหตัวนั้นนะ
ยันจบเกือบไว้คือเตยเนาะ
บอเขาเกือบแล้วโต๊ะอันเธอหน้าตะลำเด้อยำนี่มีคือยำนะ
แซ่บปะ กินหลายคนแซ่บแล้ว
อาหารถือปลา
ถือผ้าแล้ว
กูจะง่ายด้วยตรง
เห็นอะไรนะ ไม่ได้ชื่อเลยปากอะ
ชื่อ อ๋อตำหลังเนาะ
นี่ คำเข้าลุดลงลายมารอบนี้ <laughs> คำเข้าจะยิงได้
จ่อยังทำเข้า
เออ คำเข้าลุดลงมัน กระตูก็เลยลุดลงนะโจ้ย
มันนั้นกูจะตายมึง กินข้าวไม่ได้ด้วย
ไปข้าง
กินข้าวไม่ได้ เป็นลูกกินข้าวไม่ได้
แต่ข้างยังหอมอยู่ ตามันแห้งกว่าลำบาก
เฮ้ยร้านก๊อป
อืม
ประกาศ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะ <coughs> บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ในการเดินทางมานาหางน้อยมื้อนี้กะถือว่ามาเยี่ยมยามแม่เฒ่าแด่ มา บ่ได้มาเหิง ก็เลยมาจอบพาลูกชายมาบ้านแด่นะ สำหรับวิดีโอนี้กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อาจจะชุลมุนแด่จักหน่อย หลายๆ คน เอา สำหรับวิดีโอนี้กะสิได้อำลาพี่น้องไปส่ำนี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายพี่น้อง